ตอนปริศนาหน้าวัว
คนเยอะ
นี่
ร้อน
จะนกขี้ขโมยหรือเปล่านั่นแหละ
มันมาอีกแล้วเจ้านกขี้ขโมยมาอีกแล้วแหม
โอ้ย แกนี่มันดังจริงๆเลยนะสวะโปดงแต่ดังในด้านไม่ดี
แล้วก็สบายใจหน่อยนะเนี่ย
ต่อไปอีกแล้วนะพวกเรา
เฮ้ยมีคนตีกัน
อ้าวอะไรล่ะนะ ดูหน่อยสิ
มีเรื่องกันอยู่แถวตลาดแน่
เหรอมีเรื่องอะไรอีกเหรอ
แหมเขาทะเลาะแย่งของกินกันนั่นแหละ
จริงเหรอ
ไม่ล่ะ กินเข้าไป
โอ้ยทำไมเจ้าฮิปโปตัวนี้มันเกเรขนาดนี้เนี่ยนี่ดูทางนี้สิยีราฟเชื่องเชื่องอะเนอะโอ้ยเดี๋ยวช่วยด้วยยีราฟกัดหู
สวะโปดกแค่นี้เจ้าอุวนะก็โดนแกล้งพอแล้วอย่าไปซ้ำเติมเลยนะ
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยฉันด้วย
เฮ้ย
นี่นั่นมันวัวของฉันนะแกจะวัวฉันไปไหน
วัวใครกันแน่แกนั่นแหละทำมาเป็นวัวหายแล้วล้อมคอกอยู่กับข้าก็ต้องเป็นวัวของข้าสิ
แกมาดูเอาวัวของข้าไปหน้าตาเฉยเลยนี่
แล้วแกมีอะไรมาพิสูจน์ว่าเป็นวัวของแกล่ะฮะ
สวะโปดกจัดการทีนะ
กล่าวหาเฮ้ยโอ้โหใครเป็นเจ้าของไอ้เจ้าบ้านี่เนี่ยฮะ
ใจเย็นๆก่อนพี่ชาย
เฮ้ยไอ้หนูเลี้ยงนกยังไงปล่อยให้มาทำร้ายคนอื่นแบบนี้นะไม่ดีนะ
มันคงอยากเล่นกับพวกพี่ละมั้ง
ผู้ใหญ่เขากำลังคุยธุระกันอยู่เห็นไหมล่ะเห็นไหม
ไอ้หนูถอยไปเลยนะเขาก็อารมณ์ไม่ดีอยู่
ใช่สิเรื่องอะไรอยู่ดีๆมาหาว่าข้าไปขโมยแล้วเนี่ย
ก็นี่มันวัวของข้านี่ถ้าเองเอาไปก็ไปขโมยนี่
พี่ชายทั้งสองอารมณ์ไม่ดีฉันจึงต้องอยู่ใกล้ๆนะ
บ้าไอ้หนูนี่ลูกเต้าเล่าใครวันนี้ฮะ
หยุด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 ก่อนเลยนะพวกท่านทั้งหลายฟังให้ดีเด็กน้อยหน้าตาใสซื่อที่อยู่ต่อหน้าท่านตอนนี้ก็คือผู้ที่ฉลาดหลักแหลมที่สุดในดินแดนแห่งนี้
เนี่ยนะ
ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรรถติดคิดการบ้านไม่ออกโดนหลอกหรือว่าแชร์ล้ม โอ้ยก็แก้ได้เพราะเขาคือโอ้ย
นี่พอได้แล้วอุวันนะ
งั้นก็ดีจะได้มาแก้คอกังขาว่าข้าน่ะเป็นเจ้าของวัวตัวนี้
เอาอย่างนี้นะพี่ชายทั้งสองได้ช่วยเล่าให้ข้าฟังก่อนดีกว่านะว่าเรื่องราวเป็นมายังไง
คืออย่างนี้นะเราเลี้ยงวัวตัวนี้อยู่เมืองข้างๆได้ยินมาว่าวันนี้มีตลาดนัดโคกระบือก็เลยหวังจะจูงวัวของเรามาขายแต่เราเผลอไปแป๊บเดียววัวได้ถูกไว้กลับโดนเจ้าคนนี้จูงไปหน้าตาเฉยเลย
<laughs> มากวัวของเราเลยไม่เห็นจะมีหลักฐานเลยนี่ว่าวัวตัวนี้เป็นของใคร แต่ดูนี่ก่อนเห็นไหมฉันจูงอยู่เนี่ยก็แปลว่าวัวตัวนี้เป็นของฉันนะ
เจ้าเล่นี่
สงบสติอารมณ์ก่อนให้วัวเดินไปเลือกเจ้าของดีไหม mahosod
ปัญญาอ่อน
ปัญญาอ่อน
นั่นสินะจะรู้ได้ไงว่าใครเป็นเจ้าของวัวกันแน่นะฮะ
คนหนึ่งก็ดูน่าเชื่อถือนะ
ไอ้คนเขาก็ดูไม่น่าจะโกหกนะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่ชายข้ามีคำถามจะถามพี่ชายอีกคำถามเดียวข้าอยากรู้ว่าพวกพี่ๆเลี้ยงวัวด้วยอะไร
<laughs> มันแน่อยู่แล้ววัวอ้วนๆสุขภาพดีอย่างนี้พี่ซื้อผักบรอกโคลีคุณให้กินอย่างดี
ตัวพี่ไม่มีเงินนะก็เลี้ยงไปตามมีตามเกิดแต่ที่หมู่บ้านปลูกสตอเจ้าวัวตัวนี้มันชอบกินก็เลยให้มันกินแต่ลูกโต
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าวัวตัวนี้มันกินอะไรเข้าไป
นั่นน่ะดิคราวนี้มโหสถแย่แน่
ๆใช่ทั้งสองคนนะตอบอย่างมั่นใจทั้งคู่เลย
ต่อให้เป็นมโหสถกันเถอะคราวนี้ได้หน้าแตกแน่ๆเลยล่ะ
เฮ้ยจะทำอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
อะไรดูจะทำอะไรเนี่ย
โอ้ตายแล้วสตอนี่นะ
โอ้โห
พี่ชายไม่เอาวัวพี่ชายไปด้วยเหรอจ๊ะ
เฮ้ย
พี่ชายอย่าบอกนะว่าที่เรอออกมาคือกลิ่นบรอกโคลี่นะ
คือว่า ท่านคือท่านมโหสถจริงๆด้วยฉันขอโทษฉันแค่อยากได้วัวตัวนี้นะจ๊ะท่านมโหสถยกโทษให้ฉันด้วยนะฉันจะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้ว
แม่ฉลาดจริงๆเลยนะมโหสถเนี่ย
ถ้าพี่ชายสำนึกผิดฉันก็จะไม่แจ้งตำรวจแต่อยากให้พี่ชายรู้ไว้ว่าของของใครของใครก็หวงคราวหลังนะอย่าได้คิดขโมยของใครอีกนะ
จ้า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 ต่อไปฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วล่ะจ้างั้นฉันไปแล้วนะจ้า
ไม่น่าปล่อยมันไปเลยเดี๋ยวมันก็ไปทำเรื่องแบบนี้อีกแต่ก็ขอบคุณพ่อมโหสถมากๆเลยนี่ถ้าไม่ได้พ่อมโหสถช่วยไว้ฉันแย่แน่ๆเลยนี่
ไม่เป็นไรพี่ชายแค่ฉันอยากขอเตือนพี่ชายไว้คราวหลังพี่ชายก็ระวังข้าวของไว้ดีๆก็แล้วกันพ่อแม่พี่น้องทุกคนก็ด้วยนะจ๊ะต้องคอยระวังของของตัวเองด้วยแล้วกันนะ
เห็นไหมล่ะทุกคนนี่แหละมโหสถผู้ฉลาดล้ำไม่มีใครเกินล่ะ อุ้ยแหมลืมตัวไปนิดหนึ่ง
อ๋อแล้วพ่อมโหสถทำยังไงให้วัวมันสำรอกออกมาได้ล่ะจ๊ะ
ใช่นี่ถ้าไม่สำรอกออกมาก็พิสูจน์ไม่ได้ว่าวัวกินอะไรเข้าไปน่ะ
อ๋อนี่จ้าหญ้าชนิดนี้เป็นสมุนไพรเอาให้สัตว์กินเวลาท้องอืดมันจะสำรอกออกมา
แหมพ่อมโหสถเนี่ยฉลาดและยังรอบรู้อีก
ใช่ใช่
แถมน่ารักไม่มีใครเกินอีกนะจ๊ะเนี่ย
เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละครับท่านจอมปราชญ์ที่เล่ามา
ดีมากเจ้าทำได้ดีมากและนี่เป็นรางวัลของเจ้าคราวหลังพวกเจ้ามีอะไรเกี่ยวกับมโหสถก็มารายงานข้าอีก
ขอบคุณมากครับท่าน พวกท่านไม่ต้องเป็นห่วงข้าจะคอยจับตาดูความเคลื่อนไหวของมโหสถ แล้วจะมารายงานพวกท่านอีกนะ
เข้าท่าจริงๆเจ้ามโหสถคนนี้นี่
แค่นี้เจ้าถึงกับเอ่ยปากชมแล้วอย่างนั้นเหรอแค่ปัญหาตื้นๆแค่นี้เองหรือว่าเจ้าจะ
พอได้แล้วทั้งคู่นั่นแหละเอาเถอะขอจับตาดูเจ้าเด็กคนนี้เอาไว้ก่อนเพื่อต่อไปมันอาจจะเป็นเสี้ยนหนามเราในอนาคตก็ได้